สวัสดีครับ อยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคู่แรกของในรอบรองชนะเลิศนะครับ ญี่ปุ่นเจอกับทางตุรกีครับสรุปผลก็คือเป็นทางตุรกีนะครับ สามารถเอาชนะทางญี่ปุ่นไปได้อย่างสุดมัน แล้วก็สูสีมากๆเลยนะครับ บีบหัวใจมากๆสามต่อหนึ่งเซตครับ ด้วยสกอร์ตามนี้ครับ ยี่สิบห้าต่อสิบหก สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า สิบแปดต่อยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าในสนามนี่คือเสียงดังกระหึ่มมากๆเลยนะครับ กองเชียร์คือมาเต็มสนามมากๆ ทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ตุรกีเองเนี่ยไม่มีใครยอมใครเลยนะครับ แล้วก็ในแมตช์นี้ก็ต้องบอกว่าชื่นชมทั้งสองทีมแล้วนะครับ นักกีฬาญี่ปุ่นนะครับดูครับร้องไห้กันหนักเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับ นี่ก็คือซาโตะนะครับ คือน้ำตาไหลเลยครับ น้ำตาคลอเลยครับ เพราะว่าเธอเองก็เป็นคนจบแต้มสุดท้ายนะครับ แล้วก็เอ่อออกไปนะครับ ก็เลยน่าจะเสียใจหนักกว่าเพื่อนเลยนะครับสำหรับซาโตะ นี่ก็เป็นชิมามุระนะครับ กับทางเซกิครับ ข้างๆก็คือเซกินะครับ ร้องไห้อยู่ เซกิก็ยืนตั้งแต่เซตแรกไปจนถึงเซตที่ห้าเลยนะครับ นี่ก็เป็นยามาดะครับ ก็เศร้านะครับ มีโอกาสได้ลงแค่เสิร์ฟจังหวะเสิร์ฟเท่านั้นครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมญี่ปุ่นต่อไปนะครับ ก็มารอดูกันนะครับว่าจะเจอบราซิลหรือว่าเอ่ออิตาลีครับในรอบชิงที่สามเนาะ ก็ต้องติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดูโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับ โมเมนต์ประทับใจมากๆเลยทีเดียวในแมตช์นี้ครับ คือต้องบอกว่าในตอนนี้นะครับทางคิมยองคยองนะครับหรือว่ากัปตันคิมเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามคำเชิญของ เอฟ ไอ วี บี นะครับ แล้วก็เชิญทางจอร์แดนลาสันมาด้วยครับ นี่ครับเป็นช็อตที่ต้องบอกว่าอบอุ่นหัวใจมากๆเลยทีเดียวครับ นี่ครับ ก็จะมีทางเจเจแล้วก็คิมยองคยองนะครับ ข้างๆคิมก็เป็นลาซันนะครับ และข้างๆเจเจก็คือพรพันธ์นะครับ ดูครับ พูดคุยกันแบบสนิทสนมมากๆ คือทางคิมแล้วก็พรพันธ์เนี่ยรู้จักกันก็คือพรพันธ์ไปเล่นลีกเกาหลีนะครับ แล้วก็รู้จักกันแล้วก็สนิทสนมกันมากขึ้น นี่ครับจังหวะนี้เลยน่ารักมากๆ คิมก็เจอกับเจเจนะครับ
และ
ก็เจเจเนี่ยก็เดินเข้ามากอดครับ โอ้โห น่าประทับใจมากๆเลยครับ ดูครับ เป็นซีนที่เราแบบตามหามานานนะครับ เพราะว่าทั้งสองคนก็ไม่ได้เจอกันนานมากๆเลยครับ ประสบการณ์การเล่นลีกเดียวกันก็คือไปเล่นลีกเฟเนบาเช่ที่ตุรกีด้วยกันนะครับ ก็เลยมีความสนิทสนมกันนะครับสำหรับคิมแล้วก็เจเจนุสรา นี่ก็เป็นลาซันนะครับ
อา
นี่คือตอนที่เดินเข้ามาในสนามครับ ทั้งสองคนเป็นตัวแบบตัวแม่เลยนะครับ ตัว world class ระดับโลกเลยทีเดียวสำหรับจอร์แดนลาสันแล้วก็คิมยองคยองครับ รวมไปถึงเจเจนุสราต้อมคำด้วยนะครับ ก็มีจังหวะในเกมที่ทางพิธีกรในสนามเนี่ยเรียกคิมยองคยองไปสัมภาษณ์ด้วยนะครับ กับโค้ชแดเนียลซันตราเดลี่ของตุรกีครับ สุดยอด ก็น่าจะอยู่จนถึงจบเกมชิงชนะเลิศเลยนะครับสำหรับคิมยองคยอง ก็เป็นโมเมนต์ที่เราเนี่ยประทับใจมากๆเลยทีเดียวครับ เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้เจอกันนานมากๆครับ ทั้งเจเจแล้วก็คิม อย่างทัวร์นาเมนต์ล่าสุดที่คิมยองคยองจัดที่เกาหลีนะครับ ก็คือ แมตช์อำลาของคิมเนี่ยเจเจก็ไม่ได้ไปนะครับเป็นทางปลื้มจิตแทนที่ได้ไปเป็นตัวแทนของนักกีฬาไทยนะครับน่าเสียดายมากๆครับก็จะเป็นตามนี้เลยครับก็อย่าลืมรอเชียร์กันต่อนะครับในรอบชิงต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นตามนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สวัสดีครับ